สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูน้ำตาลจะชวนเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า ลูกโป่งไม่แตกโป๊ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะคะ สิ่งที่เด็กจะต้องมีแล้วก็ต้องนำมาทดลองไปพร้อมๆครูน้ำตาลไปชมกันเลยค่ะ
เด็กๆจ๋า เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ การทดลองกันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กจะต้องมีนะคะก็คือลูกโป่ง2ใบนะคะ แล้วก็มีเทียนไข แล้วก็มีไฟแช็ก แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าการทดลองนี้คุณน้ำตาลต้องขอบอกก่อนว่าเด็กๆจะต้อง อยู่ในการดูแลของคุณพ่อคุณแม่ รบกวนท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดูแล เด็กๆให้อยู่ในความปลอดภัยด้วย เพราะว่าการทดลองนี้จะต้อง ใช้ไฟนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเด็กๆ เราจะเป่าลูกโป่ง1ลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาเป่าลูกโป่งพร้อมกับคุณน้ำตาลเลยค่ะ ของคุณน้ำตาลเป่าลูกโป่งได้แล้วนะคะ เด็กๆได้เหมือนคุณน้ำตาลหรือยัง ถ้าเราเป่าลูกโป่งแล้วเดี๋ยววางไว้ก่อนนะ แล้วจากนั้นนะคะเด็กๆเราจะจุดไฟแช็กค่ะ จุดที่เทียนเลย น้ำตาลขอจุด เทียนก่อนนะคะ เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะ ทีนี้คุณน้ำตาลอยากจะถามเด็กๆว่า ถ้าคุณน้ำตาลนำลูกโป่งที่เป่าแล้วไปลนไฟบนเทียนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้านำลูกโป่งนี้นะคะ นำลูกโป่งใบนี้ที่เราเป่าแล้ว แล้วไปลนกับ เทียนกับไฟบนเทียนเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองไปพร้อมกันเลยค่ะ คุณน้ำตาลจะเอาลูกโป่งนี้ ไปลนเทียนแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ลูกโป่ง แตกใช่ไหมคะ นี่คือชิ้นส่วนที่ลูกโป่งแตกออกมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าความร้อนทำให้ลูกโป่งของเรานั้นแตก แต่ถ้าทีนี้คุณครูน้ำตาลลองเปลี่ยนการทดลองว่า เอาลูกโป่งอีกหนึ่งใบ ไปใส่น้ำแล้วก็เป่าลูกโป่ง ให้เป็นแบบนี้ อันนี้คุณน้ำตาลใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกโป่งใบนี้ของคุณน้ำตาลมีน้ำอยู่ข้างในแล้ว ทำเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าครูน้ำตาลเอาลูกโป่งใบนี้ไปลนบนเทียนบนไฟ จะเกิดอะไรขึ้น ลูกโป่งจะแตกเหมือนลูกโป่งใบแรกหรือเปล่า เด็กๆคิดว่าจะแตกไหมคะ หรือว่าไม่แตก ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามาทดลองพร้อมกันเลยค่ะ เอา ลูกโป่งนี้ใส่ไปแล้วนะคะลนเปลวไฟแล้ว เด็กๆดูสิคะ ลูกโป่งเป็นยังไงบ้าง ลูกโป่งไม่แตกเลยใช่ไหมคะ ไม่เหมือนลูกโป่งใบแรกเลย เด็กๆอยากรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไร เดี๋ยวเราไป หาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
สาเหตุที่ลูกโป่งไม่แตกก็เพราะว่าในลูกโป่งมีน้ำอยู่ข้างใน เมื่อโดนกับความร้อน น้ำในลูกโป่งจะช่วยดูดซับความร้อน ทำให้ผิวของลูกโป่งไม่ถูกเผาไหม้และไม่แตกง่ายๆ นั่นเองค่ะเด็กๆ สนุกไหมคะเด็กๆ กับกิจกรรมลูกโป่งไม่แตกโป๊ะของคุณน้ำตาลที่นำมาฝากในวันนี้ เด็กๆลองกลับไปทำดูนะคะ แต่ขอย้ำอีกทีนะคะว่าเด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ทำกิจกรรมกับเด็กๆด้วย ห้ามทำคนเดียวเด็ดขาด เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ วันนี้หมดเวลาของคุณน้ำตาลแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ